รัฐบาลออสเตรเลียประกาศมาตรการล็อกดาวน์ซิดนีย์และรัฐนิวเซาท์เวลส์ไปอีกถึง 14 วัน และงัดมาตรการเข้ามาเยียวยาอย่างชนิดที่ช่วยคนที่รับผลกระทบจากการปิดล็อกจริงๆนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เนี่ยมาดูเรื่องของล็อกยาวๆดีไหมครับ คำว่าล็อกยาวๆที่ผมกำลังจะนำท่านผู้ชมไปรู้จักกันตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเช้านี้ที่ผ่านมานะครับหลายคนที่ฟังเราแล้วก็เป็นแฟนๆเราอยู่ที่ต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ซิดนีย์ออสเตรเลียต้องทำใจแล้วนะครับที่สุดเนี่ยคุณจะต้องอยู่บ้านอยู่ช่องแล้วคุณจะไม่สามารถทำกิจกรรมอะไรได้เลยอีกต่อเนื่องถึง 14 วันและอีกครึ่งเดือนเพราะว่ารัฐบาลออสเตรเลียประกาศมาตรการล็อกดาวน์ซิดนีย์และรัฐนิวเซาท์เวลส์ไปอีกถึง 14 วันและงัดมาตรการเข้ามาเยียวยาอย่างชนิดที่ช่วยคนที่รับผลกระทบจากการปิดล็อกจริงๆนะครับ เหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านะฮะรัฐบาลของออสเตรเลียเนี่ยนะครับได้ประกาศใช้มาตรการปิดล็อกมหานครซิดนีย์และก็บริเวณรอบๆของซิดนีย์ในรัฐนิวเซาท์เวลส์เนี่ยนะครับ ไปอีก 14 วัน หลังจากที่ใช้มาตรการเนี่ยมาตั้งแต่ 26 มิถุนายนแล้วก็ร่วมๆประมาณ 2-3 สัปดาห์ถามว่าประมาณใช้มาแล้วตั้งครึ่งเดือนเนี่ยนะทำไมยังใช้ต่อแสดงว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในออสเตรเลียนั้นมีปัญหาจริงๆครับท่านผู้ชมครับการตัดสินใจที่ประกาศใช้มาตรการปิดล็อกทั้งรัฐต่อไปแล้วก็ในส่วนของทั้งระดับประเทศปิดล็อกด้วยนี่นะฮะ แม้แต่ผู้ว่าการรัฐของนิวเซาท์เวลส์ยังออกมาบอกเลยครับว่ามาตรการในการจำกัดระยะห่างทางสังคมหรือข้อจำกัดต่างๆจะต้องมีบังคับใช้ต่อไปอีกอย่างน้อยจนถึงวันที่ 30 กรกฎาคม แล้วก็ต้องกลับไปดูครับว่าการประกาศใช้มาตรการเมื่อ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาตัวชี้วัดหนึ่งที่พูดได้ชัดเลยคือ 1 การติดเชื้อรายวันไม่ลดลงใช่หรือไม่คำตอบคือใช่เลยครับ 2. เมื่อการติดเชื้อรายวันไม่ลดลงการติดเชื้อในประเทศใช่หรือไม่ที่มีสัญญาณน่ากลัวถูกต้องเลยครับ 3. และสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือว่าในการประกาศปิดล็อกดาวน์ครั้งนี้ ควรที่จะมีตัวเลขไม่สูงจนเกินไปต่อให้มีการระบาดภายในประเทศแต่กลับมีตัวเลขของการติดเป็นประวัติการณ์เกิดขึ้นของออสเตรเลียซะด้วยซ้ำไป เห็นไหมฮะ และสิ่งสำคัญที่คืออะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เหตุการณ์มันไม่เหมือนกับการปิดล็อกในครั้งที่ผ่านมาก็เพราะว่าเป็นการระบาดของโรคโควิด -19 อินเดียเดลต้าที่พบแรงและหนักมากขึ้นแถมเจอเป็นกลุ่มคลัสเตอร์ที่มากขึ้นในออสเตรเลียอีกต่างหาก นี่คือปัจจัยทั้งหมดเลยครับเพราะฉะนั้นดูสิครับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาของนิวเซาท์เวลส์ซึ่งเป็นรัฐสำคัญแล้วก็มีผู้คนอยู่ในเมืองนี้ในซิดนีย์เนี่ยมากกว่า 5 ล้านคนเนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายวันขึ้นถึง 97 คน 97 เจอในนิวเซาท์เวลส์อีก 2 เจอนอกรัฐนิวเซาท์เวลส์เท่ากับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาของออสเตรเลียเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 99 คน แต่เมื่อวานซืนเนี่ยเจอไป100 กว่าครับนะแต่อันนี้คือ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาล่าสุดนี้ 99 คนนะฮะ และนั่นก็ส่งผลให้กับจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมของออสเตรเลียเนี่ยนะครับขึ้นไปอยู่ที่ 323 ราย และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือแม้ตัวเลขไม่ทำลายเมื่อวานนี้แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตกลับเจอ1ศพใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับทำให้จำนวนของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ ขึ้นสะสมเป็น 912 คน โอ้โห เมื่อ เหตุการณ์มันแรงขนาดนี้และจำเป็นต้องใช้มาตรการในการปิดล็อกต่อก็แสดงว่าการปิดล็อกรัฐนิวเซาท์เวลส์ในครั้งนี้จะมีระยะเวลาถึง5 สัปดาห์ครับ 1 เดือนท่านผู้ชมเอาผมถามท่านผู้ชมเลยฮะถ้าท่านผู้ชมเจอล็อกดาวน์1เดือนเต็มๆ1เดือนนะฮะ ไหวไหมครับ <laughs> นะครับเอาถามท่านผู้ชมเลยครับท่านผู้ชมครับถ้าสถานการณ์ในประเทศไทยเลวร้ายหนักๆรัฐบาลประกาศปิดล็อกดาวน์1เดือนท่านผู้ชมรับได้ไหวหรือไม่ไหวเอาครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมไหวหรือไม่ไหวถ้าจะต้องเจอมาตรการปิดล็อกดาวน์1เดือนเต็มๆติ้งต่างนะฮะถ้ามันเกิดขึ้นท่านผู้ชมรับไหวหรือไม่ไหวครับไหวหรือไม่ไหวฮะถ้าเจอมาตรการปิดล็อกดาวน์1เดือนเต็มๆกับสถานการณ์โควิด -19 ส่งเข้ามานะครับไหวหรือไม่ไหวนะฮะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้จึงทำให้รัฐบาลของออสเตรเลียที่เป็นรัฐบาลกลางแล้วก็ที่เป็นรัฐผู้ว่าการรัฐที่ดูแลในส่วนของท่านนิวเซาท์เวลส์เนี่ยก็ต้องไปคิดมาตรการในการเยียวยานะฮะกับธุรกิจที่รับผลกระทบจากการปิดล็อกดาวน์มาถึงก่อนหน้านี้3สัปดาห์ แล้วยังมาต่อเข้าไปอีก2สัปดาห์รวมกันแล้วก็ประมาณ1เดือนกับอีก1สัปดาห์นะฮะซึ่งมาตรการที่ตัดสินใจทำอย่างนี้นี่นะครับก็เลยออกมาเป็นมาตรการในการชดเชยเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินเหมือนกันแต่จะทุ่มไปที่ธุรกิจที่รับผลกระทบและคนที่ไม่มีงานทำเนื่องจากถูกปิดล็อกดาวน์ซึ่งเขาวัดจากชั่วโมงการทำงานที่หายไป ลักษณะการจ้างงานของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วของโลกตะวันตกหรือฝรั่งเขามักจะว่าในเรื่องของการจ้างงานเป็นแบบรายชั่วโมงนะฮะ มาตรการที่ออกมาเป็นอย่างนี้ครับก็คือรัฐบาลเขาจะจ่ายเงินสด ตั้งแต่325ถึง375ดอลลาร์ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 8,125 บาทถึง 9,375 บาท สำหรับพนักงานหรือแรงงานคนไหนที่ปรากฏว่าเขาต้องเสียชั่วโมงในการทำงานไม่เกิน20ชั่วโมงต่อสัปดาห์เพราะว่าร้านปิด 1. ร้านปิดสิ้นเชิงก็ไปทำงานไม่ได้ก็ไม่มีค่าแรงรายชั่วโมงได้รับ 2. ร้านปิดแต่ยังให้เปิดเอาไปทานที่บ้านได้ก็ไปทำแต่ว่าจำนวนของบริการลดน้อยลงเพราะมาตรการแรกตรงนี้ครับจ่ายเงินให้ 8,100 กว่าบาทถึง 9,300 กว่าบาทให้กับพนักงานที่สูญเสียชั่วโมงการทำงาน ภายใน20 ชั่วโมงต่อ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ทีนี้ถ้ามันเกิน20 ชั่วโมงขึ้นไปต่อสัปดาห์ก็จะได้อีกเรทหนึ่งนะครับจ่ายเงินสดนะ500ถึง600 ดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยนะฮะก็คือจ่าย 12,500 ถึง 15,000 บาทสำหรับพนักงานหรือแรงงานที่สูญเสียชั่วโมงการทำงานตั้งแต่21 ชั่วโมงขึ้นไปต่อสัปดาห์ อันนี้คือเขาอย่างนี้เลยนะฮะต่อมาครับอันนี้คือฝั่งของผู้ใช้แรงงาน ต่อมาคือฝั่งเจ้าของธุรกิจกิจการหรือธุรกิจที่มีผลประกอบการรายได้นะเขาจะวัดจากตรงนี้ ว่าธุรกิจไหนควรได้รับการเยียวยาในออสเตรเลียที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ ธุรกิจหรือกิจการที่มีผลประกอบการรายได้ระหว่าง 75,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียถึง 50 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย ก็คือกิจการไหนมีรายได้ตั้งแต่ระหว่าง 1.87 ล้านจนถึง 1,250 ล้านบาท ซึ่งปรากฏว่า เสียรายได้ไปประมาณ 30% ของรายได้ปกติ ซึ่งเกิดขึ้นจากมาตรการปิดล็อกดาวน์ตรงนี้เนี่ยนะครับ รัฐบาลนิวเซาท์เวลส์ก็จะจ่ายเงินให้ 250,000 บาท ให้กับเจ้าของกิจการนั้น แต่บนเงื่อนไขนะฮะว่าเจ้าของกิจการนั้นจะยังคงต้องรักษาสภาพการจ้างงานของแรงงานของบริษัทเอาไว้ ถ้าเข้าข่ายนี้เขาจ่ายให้ 250,000 เลยนะครับ ก็เป็นมาตรการที่ต้องใช้งบประมาณขึ้นมาประมาณร่วมๆ 5,000 ล้านดอลลาร์ ออสเตรเลียครับหรือต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่าแสนกว่าล้านบาทในการเข้าไปเยียวยาในรอบนี้นะฮะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยนะครับเศรษฐกิจของทางออสเตรเลียซึ่งโดยเฉพาะยิ่งรัฐนิวเซาท์เวลส์ก็เป็นรัฐใหญ่รัฐหนึ่งนะฮะ ก็จะพลอยได้รับผลกระทบแล้วก็เสียหายทางเศรษฐกิจไปเยอะแยะมากมายด้วยนะครับ